สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนุธิดา จรุงโภคากร section หกหนึ่งสองหนึ่ง รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าหกศูนย์สองศูนย์เจ็ดเก้าสองแปด วันนี้จะมาพูดเรื่อง Marketing ค่ะ Marketing นะคะ คือกระบวนการ กระบวนการสร้างความพึงพอใจให้กับผู้แลกเปลี่ยนค่ะ Marketing ก็จะประกอบด้วย Marketing Mix กับ Marketing Concept นะคะ Marketing Mix คือส่วนผสมทางการตลาดค่ะ ประกอบด้วย สี่ พี นะคะ คือ หนึ่ง คือ Product ค่ะ Product Product คือ สิ่งที่เสนอขายเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายค่ะ สอง คือ Price ค่ะ Price คือสิ่งที่เป็นมูลค่าซึ่งยอมเป็นที่ยอมรับ แล้วก็เป็นเป็นเป็นการสร้างความพึงพอใจต่อต่อกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าที่ต้องการจะซื้อค่ะ สาม คือ Place ค่ะ Place คือช่องทางในการจำหน่ายสินค้าค่ะ ส่วนที่สี่คือ Promotion ค่ะ Promotion คือการส่งเสริมการขายโดยการใช้เซลแมนหรือว่าพวกประชาสัมพันธ์หรือการโฆษณาค่ะ ส่วน Marketing Concept นะคะ Marketing Concept ก็คือ วิวัฒนาการของการตลาดค่ะ มี ห้า แนวคิดนะคะ หนึ่ง คือ The Production Concept ค่ะ The Production Concept ก็คือ การเน้นปรับปรุงประสิทธิภาพในการผลิต เพื่อให้ขายโดยที่คำนึงถึงแต่จำนวนการขายอะค่ะ แนวคิดที่สองคือ The Product Concept ค่ะ The Product Concept นะคะ คือแนวคิดด้านตัวผลิตภัณฑ์ ก็คือจะเน้นที่ตัวผลิตภัณฑ์ เพื่อเพื่อว่าไม่ต้องใช้การเอ่อการการไม่ต้องไม่ต้องเน้นที่การขายมากแต่คือขายให้ไม่ต้องไปเน้นที่การขายอะค่ะสามนะคะ คือ the the selling concept ก็คือแนวคิดด้านการขายค่ะ อันนี้จะเป็นการจูงใจหรือว่าการกระตุ้น กระตุ้นยอดขาย โดยการโฆษณาหรือว่า โดยการโฆษณาหรือว่าใช้สื่อต่างๆ ในการกระตุ้นให้คนอยากมาซื้อค่ะ สี่ก็คือ The Marketing Concept ค่ะ The Marketing Concept ก็คือแนวคิดทางด้านการตลาดนะคะ เพื่อศึกษาความต้องการของลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายว่าเขาต้องการอะไร เขาเขาต้องการอยากได้แบบไหน แล้วก็นำความต้องการนั้นมาปรับปรุงสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ห้า นะคะ The Social Marketing Concept ค่ะ The Marketing The Social Marketing Concept หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ซี เอส อาร์ ค่ะ เป็นการ เป็นการ เป็นการแบบว่าคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม เป็นยุคในยุคปัจจุบันค่ะ ค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ